สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมผู้นิยมในพระเครื่องพระสมเด็จนะครับ ผมนักสะสมนะครับ ที่ศึกษานะครับ วิธีการดูพระนะครับ วิธีการ กระบวนการผลิตนะครับ แล้วก็ เป็นพระเก่าๆนะครับ เป็นพระเก่านะครับ อย่างเช่นพระสมเด็จนะครับ หรือพระเครื่อง หล่อ นะครับ หรืออะไรนะครับ ที่ผมชอบนะครับ ผมเป็นนักสะสมนะครับ ผมออกตัวนะครับ นั้นแล้วนะครับ ผมเชื่อนะครับว่า ผมดูพระได้ ผมดูพระเป็นนะครับ ก่อนสะสมนะครับ ผมศึกษานะครับ จากเพจผู้รู้นะครับ จากเพจคนพันเอ็ก จากเพจคนชอบพระนะครับ จากเพจสันขวานนะครับ แล้วก็หนังสือนะครับ ศึกษาตามที่เขารู้ นะครับ ประวัติความเป็นมานะครับ รู้ความจริง รู้เรื่องราวนะครับ งั้นแล้วผมเชื่อว่าผมเนี่ยนะครับ มีดีกว่าเซียนกำมะลอนะครับ บางคนนะครับ หรือหลายๆคนนะครับ ที่ ต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่นเขากินนะครับ เอาพระเทียมนะครับ พระเก๊ไปหลอกขายคนอื่นเขานะครับ แต่ผมไม่เคยนะครับ สาบานนะครับ ผมเนี่ยไม่เคยเอาพระ ไปหลอกขายใคร ผมเป็นนักสะสมนะครับ นั้นผมสะสม ก็เอามาเผยแพร่นะครับ เพื่อนะครับ ให้พระนะครับ ที่ถูกตีเก๊เนี่ยนะครับ จากเซียนกำมะลอเนี่ยนะครับ ให้ เข้าใจนะครับว่าพระนะครับ ที่เซียนกำมะลอนะครับ ไปตีว่าเก๊เนี่ยมันไม่เก๊นะครับ เป็นพระที่มีการสร้างมาอย่างชัดเจนนะครับ มีเรื่องราวมีบันทึก นะครับ อย่างชัดเจนนะครับ อ่าวันนี้นะครับผมก็จะเอาสมเด็จนะครับสมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับนี่ นะครับ สมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับมาให้ท่านท่านได้ดูนะครับ ให้ได้ ศึกษาตามเก็บไปนำ กันด้วยกันนะครับ นะครับ นี่พระสมเด็จคะแนนนะครับ นี่ องค์จิ๋วเลยนะครับ อืมนะครับนี่ เทียบกับขนาดปกติจิ๋วเลยนะครับ นะครับ พระสมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับองค์นี้นะครับ ของหลวงปู่นาคนะครับวัดระฆังแห่งวัดระฆังนะครับ เป็นผู้จัดสร้างนะครับ สองสี่เก้าห้านะครับเนี่ย หลังเรียบนะครับ ปีสองสี่เก้าห้านะครับ สวยๆหายากยากนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าหายากนะครับเนี่ยสองสี่เก้าห้านะครับสวยๆนะครับ แน่นอนครับ ผมดูภาพได้ผมดูภาพเป็นผมศึกษานะครับ จากของจริงด้วยนะครับ จากผู้เฒ่าผู้แก่ด้วยนะครับ สองสี่เก้าห้าครับเพื่อนเพื่อนนะครับเนี่ยนะครับ คะแนนนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับเนี่ยหลังเรียบนะครับ สวยๆกว่านี้มีอีกไหมนะครับ เก็บสะสมนะครับ ที่สวยๆนะครับ เราก็จะได้นะครับ เป็น ชื่อว่านักสะสมนะครับ ที่เก่งที่ดี นะครับเนี่ยนะครับ คะแนนหลวงปู่นาคนะครับ หายากนะครับคะแนนนะครับส่วนมากเราจะเจอแต่องค์ใหญ่ๆนะครับ องค์ขนาดปกตินะครับ แต่นี่คะแนนนะครับออกเนื้อโซนขาวไปแล้วนะครับเนี่ย นะครับ แก่ผงนะครับ แตกลายงาแบบสวยๆนะครับนี่นะครับ การหดตัวนะครับ เป็นไปตามธรรมชาตินะครับ การเซตตัวการหดตัวนะครับ เนี่ย นะครับ เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ สวยงามมากนะครับ เนี่ย พิมพ์คะแนนอย่างเงี้ยนะครับ เหมาะนะครับกับผู้หญิงนะครับ ไปเลี่ยมทองแขวนนะครับนะ เนี่ยนะครับ ไปเลี่ยมทองล้อมเพชรแขวนนะครับเนี่ย สวยงามนะครับ ออกเนื้อโทนขาว กระบวนการผลิตนะครับ ก็ทำด้วยมือนะครับ การตัดนะครับ ตัดขอบข้างก็ตัด มือนะครับ สมัยก่อนนะครับ การทำพระสมเด็จนะครับ ยังไม่มีการใช้นะครับ เครื่องจักรนะครับ โรงงานนะครับ เพราะเขารู้วิธีการทำนะครับ จึงทำกันด้วยมือนะครับ ไม่จำเป็นต้องพึ่ง เครื่องมือที่ทันสมัย ไม่จำเป็นต้องพึ่ง การผสมของโรงงานอะไรต่างๆนะครับ ผสมสัดส่วนเองนะครับ ตามมี นะครับ เนี่ยนะครับ สวยน่ารักเลยนะครับเนี่ย นะครับเพื่อนๆน่ารักไหมนะครับ สวยน่ารักนะครับ อ่า นะครับ สวยกว่านี้มีอีกไหมนะครับ หายากแบบนี้นะครับ ราคาเนี่ยไม่มีราคากลางนะครับ แล้วแต่ความพึงพอใจของผู้เช่า และผู้ขายนะครับ สวยสมบูรณ์ นะครับ ไม่แตกไม่หักไม่ซ่อมนะครับ อ่า นะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ